สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้มาหมักมาหมักอ่าปีกเป็ดหรือว่าหัวเป็ดกันพี่น้องนี่ หัวเป็ดนี่ซื้อมาจากแมคโครนะคะ ทุกคน มักอ่านี่ข่อยมักแล้วเนาะ คือ <laughs> มักเรียบร้อยแล้วเอ้ยถ่ายคลิปโซดีกว่าแบบได้กินหัวเป็ดแบบคิดฮอดบ้านช่วงที่แบบสมัยนี้เนาะสมัยนี้พะนะ ใกล้จะฮอดสงกรานต์แล้วเออถ้าอยู่บ้านก็จะกินเป็ดเนาะพี่น้อง ถือว่าเป็นเมนูยอดเยี่ยมประจำบ้านเลยเด้อถ้าถ้าถ้าได้กินเป็ดนะกลับบ้านนะนี่ใส่นี่เนาะ นี่รสดีเมนูหมักย่างนี่คือเขาเจ้า เขาเจ้าจะใส่ให้หมดเนาะทุกอย่างหอมหอมมีกลิ่นหอมหอมอย่างรุนแรงเลยพี่น้องนี่เด็กมีกระเทียม มีกระเทียมมีพริกไทยดำ มีหยังโอ้ยหอมแบบโอเคเลยนะแบบเฮาแค่โรยลงไปแต่ว่าข่อยนะ คิดฮอดบ้านเนาะก็เลยแบบใส่อันนี้ลงไปนำใส่หัวตะไคร้ใส่หัวสิงไคนั่นเองเนาะ ตะไคร้แล้วก็ กระเทียมเนาะข่อยก็มัก ปากเป็ด <laughs> อยู่บ้านกันแบบปิ้งอ่ะ ที่แซ่บที่สุดก็คือเป็ดอ่าเอาหัวมันมาทากันกับบีพี่น้องจะแซ่บมากเนาะอร่อยนัวๆเลยแหละคือแบบ เป็นแบบเนื้อมันก็ยังบ่แซ่บส่ำหัวมันแต่มันแบบเฮาเอามาทาบีนะแต่อันนี้คือหัวเป็ดแมคโครเนาะมันจะบ่มีบีแต่ว่ามันก็จะแซ่บหอมกลิ่นกระเทียมแล้วก็เครื่องเทศที่เฮาหมักลงไปนี่นะพี่น้อง นี่เขาจะทอดเนาะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องแต่ถ้าอยู่บ้านเฮานี่ <laughs> สิฮอดสงกรานต์แล้วก็ต้องแบบเออมีสังสรรค์กันจักหน่อยเนาะเป็นเมนู ปิ้งเป็ดบ่เลือดแป้งบ่พี่น้อง เบิ่งดูข่อยหมักเรียบร้อยแล้วอันนี้ค่ะแต่ว่ามัน มันน้อยมันน้อยเจ้านายก็เลยบอกว่าให้อันหมักหมดโลเลยเนาะ จะทอดให้คุณตาคุณตามักกินคุณตาก็เป็นคนแบบ คนทางฝั่งลาวคือกัน <laughs> ฝั่งลาวกับฝั่งลาวมาเจอกันพี่น้องบ้านข่อยนะมีมีเอ่อมีปลาแดกนะพี่น้อง เอออันนี้ค่ะคือข่อยหมักเรียบร้อยแล้วข่อยก็จะเอาไปทอดเนาะนี่ข่อยสิให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวล้างมือก่อนให้พี่น้องเบิ่งอัน ปลาแดกพี่น้องนี่บ้านข่อยมีปลาแดก ปลาแดกซื้อมาอาเจ้านายซื้อมาให้สองโลเอามาไว้ทำกับข้าว ตำน้ำพริกบ่ เออเฮ็ดแกงเฮ็ดหยังบ่ก็ใส่ปลาแดกเนาะคะแนนเป็นเมนูแบบลาวๆนะเขาเจ้าก็คล้ายๆแบบคนลาวนี่แหละกินปลาแดกคือกันกับเรา <laughs> ซึ่งเป็นอีกอย่างที่หามาหายากมากเด้อพี่น้อง แต่แซ่บบ่ อันหัวเป็ดนี่กะ นี่แต่ว่าต้องรอตอนทอดก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวจะทอดให้เบิ่งว่า หน้าตามันจะออกมาแบบใดอันนี้คือมักแบบ เทผงผ้าไทยลงไปเทผงผ้าไทยพะนะเทผงอันเนื้ออันนี้ลงไปอีกเมื่อกี้นี้นะก็เลยแบบคั่นอีกก่อน <laughs> ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังมันจะได้นัวๆแต่รสกลิ่นมันหอมหอมพี่น้อง เพราะว่าเราใส่เครื่องเทศลงไปเนาะ เดี๋ยวเราจะไปทอดกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวทาเบิ่งเด้อมื้อนี้จะบ่ให้เห็นหน้าเห็นตาเด้อพี่น้องเพราะว่า หน้ามันมาก อืม หน้ามันมันแบบ เป็นคนที่แบบว่าบ่ได้แต่งหน้าเนาะ เฮ็ดงานบ้านหัวยุ่งกระเซิงกระเซิง กระเซอะกระเซิง <laughs> บ่ได้ค่อยแต่งหน้าแต่งตาดอก นึกแต่แบบอาทิตย์หนึ่งมื้อ มื้อประมาณแบบอาทิตย์หนึ่งมื้อประมาณสามวันหรือว่าสองวันกะแต่งแบบ <laughs> แต่ว่าปกติเราก็แค่หวีผมเฉยๆแล้วก็เออมาเฮ็ดงานบ่ค่อยได้แต่งตัวดอก ก็เลยบ่อยากสู้กล้องปานใดพี่น้อง อายหน้าก็มันมันก็เลยเออเอาเบิ่งเมนูนี่แหละ นี่พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ตามมาเด้อไปไปทอดกันเลย ติดมืออยู่นี่แหละ ว้าวปลาไปทอดกันเลย แต่น้ำมันยังบ่ฮ้อนเลยพี่น้องเอ๋ยนี่เดี๋ยวเราไปตั้งกระทะก่อนเนาะ ตั้งกระทะรอไว้เฉยๆแต่ยังไม่ได้เปิด เราเป็นคนที่ซื่อสัตย์ตั้งก็คือตั้ง เปิดแก๊สเรียบร้อย ใส่น้ำมันเก่าเนาะ เพราะว่าน้ำมันเก่าหลายแล้วก็ต้องเอามาทยอยใส่มันดำแล้วก็เททิ้งเสียดายมันค่ะที่ทอดแค่ครั้งเดียวก็เททิ้งแล้วโอ้ยเนื้อย่างหัวเป็ด มื้อนี้อากาศดีดีแดดแดดนี่เบิ่งบรรยากาศสวนผักนำหลังบ้านรกหลายเนาะ <laughs> ตากพงตากผ้าซักผ้า นี่ผ้าก็ซักอยู่คุมื้อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศสวยงามตามท้องเรื่อง มีผักสวนครัวหลายอย่าง เก็บกินได้เนาะพี่น้อง อันนั้นก็จะเป็นจักจักอิหยังทางน่ะบ่รู้ <laughs> ตีทางหลังนี่ก็เป็นคลองเนาะพี่น้อง ผู้บ่าวมาหาบ่ได้เด้อเพราะมีเหล็กดัด <laughs> ปีนนี่บ่ได้เหล็กดัดปักเลย โจรก็เข้ามายากเพราะว่าหมามีแต่ตัวใหญ่ๆบ้านหลังนี้หมาที่เคยถ่ายเอ่อคลิปให้พี่น้องเบิ่งเคยบ่หรือว่าลืมแหมเออหม้อร้อนแล้วมานอกมาเข้าเรื่องเลย ไปนอกเรื่องหลายแล้ว ได้หรือยังเนี่ยโอ้ยยังบ่ฮ้อนเลยบ่จวดบ่จาดบ่จาดบ่จี๊ดอิหยังเลย พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องคิดฮอดบ้านเห็นหัวเป็ดจั่งซี้อยากกินแบบอยากกินกับหมูหั้นนะคิดฮอดบ้านคิดฮอดหมูเอาเลย เอาเลยแง้วจักสิจางจักสิเค็มกระเด็นแล้วบัด หน้าตาเธอก็จะออกมาเป็นแบบนี้ อุ้ยหอมเด้ ว้ายอย่ามากระเด็นใส่โทรศัพท์นะ น่าแตกแล้วระเบิดระเบิดแล้ว ใจพี่น้องที่เขามาเบิ่งที่เขามาชมเนาะ คลิปมันก็จะยาวๆหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณห้าหกนาทีเจ็ดแปดนาทีก็ว่ากันไปเนาะ เผื่อทอดมันจะสุกจะจะสุกก็จะบ่สุกง่ายๆจะตักมาเลย อย่ากระเด็นนะ ถ้ากระเด็นนี่ทิ้งโทรศัพท์เลย มันร้อนเนาะ ว้าว ใจติดตามรับชมพี่น้องไปละเด้อ บ๊ายบาย